เปิดรายละเอียดเกี่ยวกับ All-New Mazda BT-50 โฉมใหม่ที่มีภาพ render ออกมาแล้ว เอาเลยครับวันนี้ก็อยู่กับผม motonews วันนี้จะมีข่าวสารและสาระดีๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะไม่พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆ จาก motonews นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันได้เลย เปิดมาที่ All-New Mazda BT-50 โฉมใหม่ที่มีภาพ render ออกมาแล้ว และเป็นที่ทราบกันดีจะใช้แพลตฟอร์มเดียวกับ Isuzu D-Max แต่ในการออกแบบจะมีการออกแบบที่แตกต่างกันไป ซึ่งในจุดนี้นักออกแบบ Kerber Silva แสดงให้เห็นการออกแบบ All-New Mazda BT-50 ได้มีการหยิบยื่นรถยนต์ตระกูล CX-9 หรือ CX-9 ได้นำรูปแบบด้านหน้ามาใช้ ความโดดเด่นอยู่ที่กระจังหน้าแบบใหญ่ และแถบกระจังหน้าแบบใหม่ มาพร้อมล้อแม็กลายใหม่ที่โดดเด่นไม่เหมือนใคร และมีความลงตัวเอามากๆสำหรับด้านท้าย จะนำเอาเส้นสายของ Isuzu D-Max มาใช้ และติดตั้งโลโก้ขนาดใหญ่บนด้านท้ายสำหรับการอัปเกรด All-New Mazda BT-50 โฉมใหม่ จะไม่แตกต่างจาก All New Isuzu D-Max มากสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะการออกแบบภายในห้องโดยสาร อาจจะมีความคล้ายและดูเหมือนกัน แต่ฟังก์ชันที่ได้มีมากขึ้น มีทั้งจอมาตรวัดดิจิตอล เครื่องเสียงรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีแท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย มีช่องแอร์ผู้โดยสารตอนหลัง ความปลอดภัยจะมีเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ มีการแจ้งเตือนจุดอับสายตา และแจ้งเตือนขณะถอยหลังเป็นต้น เครื่องยนต์จะยกมาจาก All New Isuzu D-Max ขุมพลังดีเซล 1.9 ลิตร DDI Blue Power ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตร และเครื่องดีเซล 3.0 ลิตร ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 190 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 450 นิวตันเมตร มีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดด้วยกัน ในตัวขับเคลื่อน 4 ล้อจะมีเฟืองท้าย diff lock ถ้าหากไม่มีอะไรผิดพลาด จะได้เห็น All New Mazda BT-50 โฉมใหม่ในปลายปี 2020 นี้นะครับ